เย้เศรษฐีเข้ามานี่หว่ามีแต่ผลใหญ่ๆสวยๆอยากได้จังเลย
ก็ขโมยดิเพื่อน
ก็ไม่มี Robux อ่ะมีแต่คนรับเติมแพงๆ
งั้นแนะนำ Icebox เลย มีแค่เหรียญ5ก็เติมได้แล้วทั้งแบบกลุ่มและ ID Pass
เอาดีอย่างนี้ต้องจัดแล้วปะ ฮ่าฮ่าโดนแน่ไอเศรษฐี
อยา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 
วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกสคริปต์ map ของ Grow a Garden อีกเช่นเคยนะ
ก่อนที่จะไปดูคลิปทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนนะกำลังตามหาสัตว์เลี้ยงใน map Grow a Garden กันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแรคคูนจิ้งจอกปลาหมึกหรือว่า T-Rex นะฮะ วันนี้เนี่ยผมก็มีแหล่งมาแนะนำนะ นั่นก็คือ Thunder นะทุกคน ก็มีทั้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็ต้นไม้ต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Candy Blossom นะ หรือว่าต้น Honey นะฮะ แล้วก็อื่นๆอีกเพียบเลย ในที่แบบว่าโคตรแบบโคตรถูกอะนะรวมถึงกล่อง Mystery Box ก็มีนะทุกคนเนี่ยกล่อง Mystery Box ต่างเนาะ ก็มีนะทุกคนใครที่สนใจนะฮะก็สามารถจิ้มได้ที่ใต้ล่างนี้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย
ก็จะเป็นสคริปต์ของทางค่าย Black Hub นั่นเองนะครับผม Black Hub ตัวนี้เลยนะ
โอเคทุกคนนะครับผมก็มีเว็บปั๊ม th.com มาแนะนำทุกคนก็เป็นเว็บที่ยังช่วยเพิ่มยอดวิวยอดไลค์ยอดผู้ติดตามยอดต่างๆสารพัดสารเพนะทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มนะฮะบ้านฟ้าบ้านดาวบ้านลุงบ้านแดงอะไรต่างๆทุกคนก็จะมีให้มากมายนะนี่ก็สามารถดูบนจอได้เลยเนี่ยฮะก็อันนี้เป็นตัวอย่างของการเพิ่มไลค์นะฮะบ้านฟ้านี่เห็นไหม22ต่อพันก็ถือว่าถูกมากเลยนะทุกคนนะฮะแล้วก็ใช้เวลาแค่ไม่นานนะทุกคนแค่ประมาณ20นาทีก็เสร็จแล้วโคตรไวนะฮะสามารถกดเติมเงินได้ที่ฝั่งซ้ายมือเลยฮะก็ใครที่สนใจนะฮะสามารถจิ้มไปที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะทุกคน
นี่เลยก็จะเป็นมีส่วนของทางด้านหมวด main นะครับผมก็จะเป็นแบบว่า sketch planting ต่างๆนะ auto plant นะ auto ปลูกผักต่างๆมากมายนะครับผม ก็จะมีแบบว่า delay การปลูกอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็การเก็บพืชที่มีน้ำหนักตรงตามจำนวนก็สามารถกรอกไปเลยนะมันก็จะทำการเก็บให้อัตโนมัติเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมวด auto sell นะ แล้วก็พวก ทำลายพืชผลที่ไม่ได้ใช้นะครับผม แล้วก็พวกแบบว่า favorite fruit นั่นเองนะ ก็ผลที่ถูกใจ นี่ก็จะเป็นหมวดของ teleport นะครับผม ก็สามารถเลือกที่จะ teleport ไปได้ สมมุติว่าเป็นแบบ egg shop นะ มันก็จะ teleport มาให้แบบนี้เลยนั่นเองนะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าพวก misc ต่างๆนะครับผม ก็จะมีอีเวนต์ของ Zen Shop นั่นเองนะ ก็ auto buy event ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวก feed สัตว์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ มีทางด้านของ Player แล้วก็ สัตว์เลี้ยงนะครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงต่างๆนะ ก็จะมีตามนี้เลยนะ เยอะแยะมากมายสำหรับในส่วนของสคริปต์ Black Hub นั่นเองนะ ก็ใครสนใจสคริปต์ตัวนี้เนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้แล้วก็มาเอาสคริปต์กันได้เลยนะครับ